ภาษาไทย วรรณคดี และวรรณกรรม
เมื่อนั้นหัสนัยเจ้าไตรตรึงสาง เห็นนนทกนั้นทำฤทธา ชี้หมู่เทวา วายปราณ ตกใจตะลึงรำพึงคิดใครประสิทธิ์ให้มันสังหาร คิดแล้วขึ้นเฝ้าพระทรงญาณยังพิมานรัตรูจี ครั้นถึงจึงประนดบทบง ทูลองค์พระอิศวรเรื่องสิง ว่านนทกมันทำฤทธีชี้หมู่เทวา บรรลัย อันซึ่งนิ้วเพชรของมันพระทรงทันประทานหรือชนะยิง จึงทำอาจองค์ทนงใจ ไม่เกรงใต้เบื้องบาทา เมื่อนั้นพระอิศวรบรมนาทาง ได้ฟังองค์อมรินทรา จึงมีบัญชาต่อไป อ้ายนี่ทำชอบมาช้านานเราจึงประทานพรให้ มันกลับทรยศกระบฏใจ ทำการหยาบใหญ่ถึงเพียงนี้ ตรัสแล้วจึงมีบัญชาดูราพระนารายณ์เรื่องสิง ตัวเจ้าผู้มีฤทธีเป็นที่พึ่งแก่หมู่เทวัน จงช่วยระงับดับเข็น ให้เย็นทั่วพิภพสวงสวรรค์ เชิญไปสังหาร อายอาทัน ให้มันสิ้นชีพชีวา เมื่อนั้นองค์พระนารายณ์นาทาง รับสั่งถวาย บังคมลา ออกมาแปลงกายด้วยฤทธี เป็นโฉมนางเทพอัปสร อ่อนแอนอรชร เฉลิมสิงห์ กลายก่อนย่างเยืองจรลีไปอยู่ที่นนทก จะเดินมา บัดนั้นนนทกผู้ใจแกล้วกล้า สิ้นเวลาเฝ้าเจ้าโลกา สำราญกายาแล้วเที่ยวไป เหลือบเห็นสตรีวิไลลักษณ์ พิษพักผ่องเพียงแค่ขาย งามโอดงามแก้มงามจุไร งามในเนตรงามกร งามทันงามกันงามขนง งามองค์ยิ่งเทพอัปสร งามจริตกิริยา งามงอนงามเอวงามอ่อนทั้งกายา ถึงโฉมองค์อัคร ลักษมีง พระสุรัตสวดีเสน่หาง สิ้นทั้งไตรภพ จบโลกา จะเอามาเปรียบไม่เทียบทัน ดูไหนก็เพลินจำเริญรัก ในองค์เยาวลักษณ์สาวสวรรค์ ยิ่งพิษยิ่งคิดผูกพัน ก็เดินกระชั้นเข้าไป โชมเอ่ยโชมเฉลา สาวภาคเน่งน้อยพิสมัย เจ้ามาแต่สวรรค์ ชั้นใด นามกรชื่อไร นะเทวี ประสงค์สิ่งใด จะใครรู้ ทำไมมาอยู่ที่นี่ข้าเห็นเป็นหน้า ปราณีมารสีจงแจ้งกิจจา เมื่อนั้นพระนารายาวลักษณ์เสน่หัง ได้ฟังยิ่งธรรมมารยาชำเลืองนายนาแล้วต่อไป ทำไมมาลวงไทยถาม ลวนลามบุกรุกเข้ามาใกล้ ท่านนี้ไม่มีความเกรงใจ เราเป็นข้าใช้ เจ้าโลกา พนักงานฟ้อนรำระบำบัน ชื่อสุวรรณอัปสรเสน่หัง มีทุกข์จึงเที่ยวลงมา หวังว่าจะให้ คลายร้อน สุดเอ่ยสุดสวัสดชมประหลาดล้ำเทพอัปสร ทั้งวาจาจริตก็งามงอนควรเป็นนางฟ้อนวิไลลักษณ์ อันซึ่งธุระของเจ้า หนักเบาจงแจ้งประจักษ์ ถ้าวาสนาเราเคยบำรุงรัก ก็จะเป็นพักพล สืบไป ตัวพี่มิได้ ลวนลามจะถือความสิ่งนี้นี่ไม่ได้ สาวสวรรค์ขวัญฟ้า อย่าใจ พี่ไรคู่จะพึ่งแต่ไมตรี เมื่อนั้นนางเทพนิมิต ชมสิง ขอแล้วจึงตอบว่าทีว่านี้ไพเราะเป็นผลไป อันซึ่งจะฝากไมตรีข้า ข้อนั้นอย่าว่าหารู้ไหม เราเป็นนางรำระบำใน จะมีมิตรที่ใจ ผูกพัน ใครมารำเกลงเพลงฟ้อน จึงจะผ่อนด้วยความเกษมสัน รำได้ก็มา รำตามกัน นั่นแหละจะสมดังจินดา บัดนั้นนนทกผู้ใจแกล้วกล้า ไม่รู้ว่านารายณ์แปลงมา ก็โสมนัสสา พันทวี ยิ้มแล้วจึงกล่าวสุนทร ดูก่อนนางฟ้า เฉลิมสิงห์เจ้าจักปรารมไปใหญ่มี พี่เป็นคนเก่า พอเข้าใจ เชิญเจ้ารำเถิดนะนางฟัง ให้สิ้นท่าที่นางจำได้ ตัวพี่จะรำตามไป มิให้ผิดเพลงนางเทวี เมื่อนั้นพระนารายณ์ทรงสวัสดิ์รัศมี เห็นนนทกหลงกล ก็ยินดีทำทีเยืองกลายให้ยวนยิน เทพนมปฐม พรหมสีนาสอดสร้อยมาลาเฉิดชิน ทั้งกวางเดินดง หงบินกินนรินเลียบธรรม อำไพ อีกชานางนอนพมรเคล้า ทั้งแขกเต้าพาลาเพียงลาย เมฆลาโยนแก้วแววไว มายุเรศฟอนใน อัมพร ลมพัดยอดตองพรหมนิมิต ทั้งพิษสมัยเรียงมอน ยายท่ามัชชา ชมสาครพระสีกรคว้างจัก ฤทธิรงค์ ฝ่ายว่านนทก ก็รำตามด้วยความพิสมัยไหลลง ถึงท่านาคา มวลหางวง ชี้ตรงถูกเพลา ทันใด ด้วยเดชนิ้วเพชร สิทธิศักดิ์ขา หักล้มลงไม่ทนได้ ยนางกลายเป็นองค์นารายณ์ไป เหยียบไว้จะสังหาร รานรอน บัดนั้นนนทกแกล้วหานชาญสมร เห็นพระองค์ทรงสั่ง คาถาทรเป็นสี่กรก็รู้ประจักษ์ใจ ว่าพระหริวงศ์ทรงฤทธิ์ ลวงล้างชีวิต ก็เป็นได้ จึงมีวาจา ถามไป โทษข้าเป็นไฉน ให้ว่ามา เมื่อนั้นพระนารายณ์บรมนาถาง ได้ฟังจึงมีบัญชา โทสามึงใหญ่ ลวงนัก ด้วยธรรมโอหังบังเหตุไม่เกรงเดชพระอิศวรทรงจัก เองข้าเทวา สุรารักษ์ โทษหนักถึงที่ บรรลัย ตัวกูก็คิด เมตตาแต่จะไว้ชีวามึงไม่ได้ ตรัสแล้วแกว่งตรีเกรียงไกร แสงกระจายพรายไป ดังไฟการ บัดนั้นนนทกผู้ใจแกล้วหาญ ได้ฟังจึงตอบพจมานซึ่งพระองค์จะพลาน ชีวี เหตุใดมิธรรมซึ่งหน้า มารยาเป็นหญิง ไม่บัดสิง หรือว่ากลัวนิ้วเพชรนี้จะชี้พระองค์ให้บรรลัย ตัวข้ามีมือแต่สองมือหรือจะสู้ทั้งสี่ก่อนได้แม้นสี่มือเหมือนพระองค์ทรงชัย ที่ไหนจะทำได้ดังนี้ เมื่อนั้นพระนารายณ์ทรงสวัสดิ์รัศมี ได้ฟังจึงตอบว่าทีกูนี้แปลงเป็นสตรีมา เพราะมึงจะถึงแก่ความตายฉิบหายด้วยลงเสน่หัง ใช่ว่าจะกลัวฤทธาศักดานิ้วเพชรนั้นเมื่อไร ชาตินี้มึงมีแต่สองหัดจงไปอุบัติเอาชาติใหม่ ให้สิบเสียนสิบพัก เกรียงไกร เหาะเหินเดินได้ ในอัมพร มีมือยี่สิบ ซ้ายขวาง ถือคาถาอาวุธ ธนูสอน กูจะเป็นมนุษย์แต่สองก่อนตามไปรานรอนชีวี ให้สิ้นวงพงมึงอันศักดา ประจักษ์แก่เทวาทุกราศี ว่าแล้วกวัดแกว่งพระแสงตรี ผู้มีตัดเสียน กระเด็นไป ครั้นแล้วนนทกมรณาพระจักราผู้มีอัจฉาสาย เหาะระเหตุเตร็ดฟ้าด้วยว่องไว ไปยังเกษียณ วารี เมื่อนั้นฝ่ายนางรัชดามเหสี องค์ท้าวลัสเตียนทิบดีเทวีมีราชบุตรา ถือว่านนทก มากำเนิดเกิดเป็นพระโอรสาง ชื่อทศกัณฐ์กุมาราสิบเสียนสิบหน้า ยี่สิบกร อันน้องซึ่งถัดมานั้น ชื่อกุมภกันชาญสมร องค์พระบิตุเรศมารดอนมิให้อนาทรสักนาที